โอเค
โอ้โห
อ่าสุดยอดมากครับ
เสียงกรี๊ดนี่แบบสนั่นลั่นห้างมาก ๆ เลยอ่ะ
นั่นคือพี่นัทศักดาธรแล้วก็ซานิเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
ครับ
เรามากรี๊ดให้กับรุ่นน้อง เอ เอฟ กันเลยดีกว่า
ใช่แล้วต้อนรับพวกเขาเลยดีกว่านะคะเต๋ากับคชาจากทรูแฟนตาเซีย
อ่า เสียงดังสุดยอด อ่าเชิญเลยครับ
เต๋าคชาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ คือเสียงกรี๊ดจนห้างจะถล่มแล้ว
ใช่คุณไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดแล้วนะตอนนี้
ขยับไปหน่อยฮะขยับไปหน่อยโอเคขยับไปหน่อยครับ
โอ้ โห สุดยอดมากเลย
ไม่ยังไม่หยุดนะครับ
โอ้โห
อ่ะ
เอาละฮะ เอาละครับ
นะ
โอ้ เต็มที่ครับโอเคครับ
อ่าสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวใจจะขาดนะครับผม
พอก่อนครับพอก่อนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
แม่
ครับ
คะ โอ้โห
โอ้โห เต๋ากับคชาครับผมวัน
สุดๆ
ครับ
นี้ฮะ
จริงๆ
แฟนคลับฮะ ต้อนรับแบบนี้ เสียงกรี๊ดแบบนี้ครับ รู้สึกไงบ้างครับผม วันนี้
นี่เลยครับ
ออรักเลย
เอ๊รักเล
อ่า
ยนะ และสำหรับทั้งสองคนเนี่ยมีความทรงจำหรือว่ามี
ครับผม
Good Old Days อะไรกับ Channel V Thailand บ้างคะ
ครับผมอ่า
ผมก็ติดตามมานะครับ ก็เกือบตอนแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับก็ได้ดูตลอดแล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ยก็เปิด
ครับ
Channel V ตลอดเลยอ่
ครับผม
อ่
า
อ่าคชาเหรอครับ
า
ก็สำหรับคชานะครับ อยู่บ้านว่างๆ
ครับ
ไม่รู้จะเปิดอะไรก็ต้องเปิด
ครับ
Channel V แหละครับ
นั่นแหละครับ
อ่าแน่นอนนะ เรา entertain ทุกคนตลอด
โอ้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อ่า
นะฮะ ต้องขอบอกว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นนักเตะนะครับ
ค่ะ
สองคนล่าสุดเลยจาก เอ เอฟ Team
ครับ
ที่จะมาเตะฟุตบอลกับเรานะฮะ
ใช่
V Sweet สิบหก
อ่า
เตะแหลกแหกจอดำนั่นเองครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แมตช์ครั้งยิ่งใหญ่ของเราซึ่งเป็นแมตช์การกุศลด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราเป็นอีกสองกำลังเสริมนะครับ ถ้าเรายิงเข้าแฟนคลับมีอัดฉีดหรือเปล่า
เออ
อ่า
เพราะว่างานในวันนั้นนะครับ
ครับ
เราร่วมทำบุญกันด้วย เราขาย
ใช่
ใช่แล้ว
คูปอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คูปองไม่ธรรมดาครับ แฟนคลับครับ
ครับ
คูปองกอดอย่างนี้ คูปองเอากระดาษไปซับเหงื่อแบบนี้
อ้าวคูปองใกล้ชิดนั่นเอง
เอ อ ถ้าเต๋ากับกระชายยิงเข้าลูกหนึ่งแฟนคลับลงขัน
พันหนึ่งเลยครับ
หมื่นหนึ่งดีกว่าไหม
หมื่นหนึ่งแสนหนึ่งเลยอะ
<laughs> หมื่นหนึ่งเลย อัดฉีดอัดฉีดนิดนึงให้กำลังใจนักเตะด้วย
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
นะคะ
วันนั้นก็อ่อนคอยพวกเราบ้างนะครับผม
เออ
นี่นักเตะนี่บิวกันเองเลยนะเนี่ย
ไม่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 ต้องอ่อนข้อครับมาโต้ครับ วีทีมชนะแน่ๆ
อ้าวอย่างนี้
ครับ
พี่แบงค์พูดอย่างนั้นได้ไงอะแล้วเล่นไม่
เขาข่มมาแล้วมีอะไรจะข่มกลับไหม
อะไรนะฮะ
เป็นไงบ้างครับเต๋าเป็นไง
เอ่ย
ก็อยากจะฝากนะครับแฟนๆก็ถ้าใคร
ครับ
ครับ
มีอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็เอาไปบริจาค
ครับ
อ่
ได้อ่าเพราะที่นั่น
ครับ
า
มีรับบริจาคด้วยในวันนั้น
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วก็อยากให้ไปดูเยอะๆเพราะว่าผมสองคนเนี่ยฝึกมาเต็มที่เลย
ครับ ครับผม
สองเดือนเนี่ยนี่ซิงสะดุดหญ้าล้มอยู่เลยเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
สะดุดย่านเรา
ก็ใช่
วิ่งวิ่งวิ่งไปยังสะดุดหญ้าล้มอยู่เลย
สะดุดหญ้าล้มคือเหนื่อยจากการซ้อมใช่ไหมครับ
ต้อง ก็คือเขาจะอ้อนแฟนคลับให้ไปดูกันเยอะๆ
โอ
อ่
อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะก็
าใช่ฮะ
้
แฟนคลับนะคะอย่าลืมแล้วกันนะเอาอุปกรณ์การเรียนไปร่วมบริจาคกันด้วยนะคะวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกสิงหาครับไปดูไหมครับ
อ่า เดี๋ยวเราเจอ
โอเค
น่ารักมากครับ
กันนะที่สนาม เอส วัน บางนานั่นเอง
ครับผม
นะครับนะฮะ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดเนอะ
อย่าพลาดเด็ดขาดครับยังไงวันนี้เดี๋ยวยังไงให้เต๋ากับคชานะครับอวยพรวันเกิดให้กับ Channel V Thailand หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม Channel V Thailand นะครับ ครบ สิบหก ปีเป็นวันดีนะครับ ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ ทีมงานนั้นมีความสุขมากๆมากๆ
ครับผม
มากๆ แล้วก็มากๆครับผม
ขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอให้
ค่ะ
รวยรวยด้วยครับผมนะ
โอ้โหขอบสาธ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ุ
ขอบคุณเต๋ากับคชามาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเต๋ากับคชามากๆ
ๆเลยนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ะเดี๋ยวเชิญสนุกต่อด้านในเลยนะ
ครับผมนะฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะแต่ว่า
ตอนนี้
โชว์เรายังไม่หมดนะพี่แบงค์วันนี้นะคะ
ยังไงฮะ ครับผม
เมื่อกี้นี้เราได้ต้อนรับตัวแทนจากสหภาพดนตรีที่เขามามอบของมอบ
อ่า
ครับผม
อุปกรณ์การเรียนกันไปแล้วนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เขาก็มีโชว์มาฝากพวกเรา
ครับ
ใช่ครับ
ด้วย
ครับผมนะ
พี่พี่วง Blackhead นะ
อ่านะคะ
ครับพี่เก่งอาทิตย์ครับแล้วก็พี่เต็นธีรพัฒน์ครับถือว่าโชว์นี้ครับแบบ non-stop เลยจากสหภาพดนตรี
ไปเลย